นี่
บินเอาเลย บินเอาเลย
ฮะ บินเอาเลย
ยังแต่สิบินอยู่ก็
<laughs>
ยังแต่สิบินอยู่เนี่ย
เอามาเบิ่ง 115 บ้าพลังครับ เออ <laughs> ผู้เฒ่าเต่าเขาเหลียงซาน เจ้าของ 115 บ้าพลังครับ ว่า เอา กาเจ้า หัวหน้ากาเจ้า เอ้ย <laughs> อึด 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 เอา เอา โอ้ โถโถ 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 โอ้ มันหัวหน้าเติมน้ำมันร้านไหนครับ ก็แห้งเนี่ย
เติมมาจากซาอุ
โอ้ แห้งเว้ย เอา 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 ลองดู โอ้ 115 คือบ้าพลังนะครับ อ้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเสี่ยก๊อฟครับ อาจารย์เจิด ฮะ
เที่ยว ผู้ละเที่ยว
เพิ่นว่าบ่
แม่น ผู้ละเที่ยว
แล้วก็หยุดเลย โอเค ถอยลูกพี่ ไป อาจารย์เจิดครับ JO8 ไส้เดาครับ หัวหน้า ครับ อีเขียวมาใส่ดินให้นะ <laughs> หัวหน้า ถ่ายคลิปครับ มาใส่ดินให้เนี่ย เดี๋ยว สบายสบายครับสำหรับอาจารย์เจือด เอาจังค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดถอยก่อนครับถอยเอาดินครับผม โอ้ย แกกับพ่อแก เขียวเหนียวซับนะครับ โอ้อาจารย์เจือดเขาสบายสบายเลยครับพี่น้อง สำหรับเจ้า JO8C ครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในรถอีเขียวของบ่าวเปาเนาะพี่น้อง ฟังนั่นก็สิเป็น EX นะครับ39แรงนะครับยันมาครับพี่น้อง เมื่อนี้แล่นงานทอยครับ หาวิธีขึ้นชั้นสอง กันจ้าละวันเลยครับพี่น้อง จอดแล้วครับสำหรับมือนี้ครับ ขึ้นสบายสบายครับสำหรับเจ้าอีเขียวนะครับของ บ่าวเปาสาวนุ่นครับพี่น้อง เอา เมื่อนี้อำลาพาจากพี่น้องด้วยวิวการทำงานนะครับงานทอยนะครับ ของบ่าวเปาและก็เจ้าตุ๊กตา นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ จบเพียงกันไปซ้ำเพียงซ้ำนี้ครับพอแม่ใน EP หน้าครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งนี้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ